นี่ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ทริปญี่ปุ่นนะครับ
Yeah
ทริปญี่ปุ่นดีครับสนุกครับ
นี่ไปพักผ่อนเนาะหรือไปทำงานด้วย
ไปพักผ่อนครับแล้วก็ไปเจอแบบพวกศิลปินต่างๆ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวนี้เราเป็นสายศิลปินอะไรไปแล้วเนาะเป็นแบบว่าตัวสังคมนี้ละ
ครับ ผมไม่ได้สายศิลปินครับคือแค่รู้จักเขาเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับไปตีซีเขาอยากรู้จักเขา
หรือจะมีอันใหม่อีกเหรอจะ collab อีกเหรอหรืออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่า
เอา
อนาคตไม่แน่
ใช่ครับเอาอันเก่าก่อน
ส่วนมากก็จะเป็นอะไรศิลปินเกี่ยวกับงาน art หรือว่า
ครับบุ้มเป็นไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คุณบุ้มโอเคเนาะ
อ่ะสัญญาณอยู่สัญญาณอยู่
โอเค
อ่ะยังไงบ้างศิลปิน
พี่บุ้มดึงปั้งเลยตกใจ
เอาดูเหมือน
โอเค
อ่ะยังไง ศิลปินที่เราไปหาคือเขาเป็นเกี่ยวกับงาน art หรือเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เป็นงาน art ครับพวกว่าศิลปะพวกแบบว่าของเล่นนะครับที่เป็นงาน art ต่างๆ art toy
อืม อืม
พี่โอไปเรียกพี่โอไปสุงสิงกับเราพี่ๆศิลปินเขาได้ไงลูกแบบไปเจอไปรู้จักมักจีกับเขาอ่ะ
ไปสุงสิงกับเขานี่ก็คือ เหมือนแบบ เริ่มจากแบบรู้จักก่อนครับแบบไปกินข้าวก่อนค่อยๆตะล่อมค่อยๆตีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อเป็นแนวตีสีไป
ครับ
ค่อยๆเนียน
คือเราชอบด้วยครับด้วยพื้นฐานที่เราชอบด้วยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะแบบ เหมือนชอบอะไรที่เหมือนกันอะไรเงี้ยพวก art toy
อืมอืมแล้วพอไปครั้งนี้ได้
เออ
inspiration กลับมายังไงบ้างที่รู้สึกว่าเอออยากจะทำรุ่น
โอ้โหก็คือได้ไปแบบว่าที่ที่เขาผลิตเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปโรงงานเขาไปที่ที่เขาเก็บของอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ต่อไป
อืม
ไปดูแบบพวกงานของเขาในตั้งแต่ยุคแรกๆถึงยุคนี้อะไรเงี้ย
มีคิดจะทำเป็นของตัวเองไหมพี่โอเป็นแบบ
อืม
art toy เราแบบโดยเองโดยเฉพาะ
คิดนะครับคิดครับ คิดอยู่ครับ
อ๋ออนาคตแสดงว่าอาจจะได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้ดูลาบูบูมาริโอไปก่อน
อ่า
อืมดูไม่ได้แล้วเพราะมันแพงมากเลย
ราคาพุ่ง
เออ
ครับ
มากแล้ว
อืม
ใช่ครับแพงนิดนึง
อืมรู้สึกไงตกใจกับราคาที่มันขึ้นเร็วขนาดนั้นมา
เออ
ตกใจมากครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนี้ครับเพราะว่าจริงๆราคามันแค่เริ่มต้นแค่
อืม
4,500
เออเราทำ
ครับ
ตอนนี้
เยอะไหมเราทำเยอะไหมหรือเราทำน้อย
ตอนนี้แสน
ทำมา50ตัวเองครับ
อ๋อ
โอมีไว้กี่ตัว
แต่มัน
พี่โอมีไว้กี่ตัว
ที่ผมเก็บเก็งกำไรใช่ไหมครับ
เออ
เฮ้ย
ตอนนี้
ใช้คำ
เก็บไว้เป็นแบบ
คอลเลก
ที่
ที่
ชัน
ระลึกเป็นอะไร
คือ
เก็บ
พูดความจริงพูดความจริง
คือใช้คำนี้ได้เลยเหรอ
ที่เก็บ ไม่ได้ครับก็คือขายไปหมดแล้วมันไม่มีครับไม่อยู่กับตัวก็น้อยมากครับมีอยู่แค่ 2-3 ตัว
เออ อืม
เออ
ตอนแรกโอ้คิดว่าตอนที่เปิดประมูลมาคิดว่าเอาเท่าไหร่แล้วหยุดพอเอาแค่สวยๆขำ
ใช่
โอ้โหตอนถ้าประมูลนะครับตอนประมูลไปทำบุญคิดว่าแค่ได้สัก200,000นี่300,000นี่ก็
แสน
อืม
เยอะมากแล้วครับสำหรับของเล่นชิ้นหนึ่ง
อืม
แต่อันนี้คือไปเยอะเลยครับ
ๆอืม
ไปไกลเกินเลย
ปิดที่เท่าไหร่
ตอนที่ประมูลตอนนั้น500,000 บาท
500,000
ครับก็เอาไปช่วยน้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม
อันนี้คือรายได้ทั้งหมดพี่โอเอาไปทำการกุศลหมดเลย
ให้หมดเลยครับก็คือ ทางคนที่ประมูลก็คือโอนให้กับที่มูลนิธิเลย
อ๋อ
มูลนิธิก็ออกใบให้เลย
เห็นว่าจันจิประมูลก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไม่ได้ครับ
เขาไปเมนว่าโอ้ก็ไม่มองคอมเมนต์เขาเลย
คือต้องบอกว่าเรามือใหม่หัดประมูลครับ
เออเออ
แล้วเรามองไม่ทันครับไม่รู้ใครเป็นใครขึ้นมา
เออ แต่ว่าไม่เป็นการประมูลแบบไม่มีล็อบบี้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับก็คือยุติธรรมก็คือแบบ
ยุติธรรม
โปร่งใส
ตรงๆเลยบางทีเขาก็บอกว่ารีบรีบไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันเหมือนกระแสมันดีกว่านี้ครับ
เออ เออ
แต่ผมบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคือเรา แบบอยากทำก็ทำเลย
เออ
พอมันได้รับการตอบรับนี้เราคิดอยากจะทำเพิ่มไหมหรือว่า restock ใหม่หรือว่า
อืม
อยากจะผลิตอีกสัก1,000 ตัวแต่มันไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นแบบทำมาจำนวนแค่นี้เขาก็จะทำแค่นี้จริงๆครับเขาก็จะไม่ได้แบบว่า
อืม
ทำเพิ่มนะอะไรเงี้ยเห็นมันขายดีอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ
อืมไม่ได้ก็คือจำกัด
ไม่ได้
แล้วอย่างในอนาคตที่ต้องทำรุ่นต่อไปที่ไปดูมาแล้วอะเอาสักเท่าไหร่ที่แบบว่าเป็นขายอย่าง
ใช่
อืม
official เลยเป็นทางการ
แต่ผมชอบทำน้อยๆครับหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสให้ทำก็อยากทำให้มันน้อยๆเพราะว่า
มันดูมีมูลค่าเนาะ
มันเหมือนมันจะแบบ exclusive กว่าถ้าทำเยอะแบบ
เออ
คือเฟอร์เหรอ
ดูแบบ
เดี๋ยวคนนึกว่า
เยอะไปหน่อยมันเกลื่อนมันเกลื่อน
เดี๋ยวทุกคนมี
ถ้าไม่งั้นถ้าโอ้ทำไม่น้อยโอ้มีแนะนำให้คนที่เขาสะสมแนวนี้ว่าเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการกดยังไงให้ทัน
เต็มใจ
โอ้โหก็จริงๆผมเป็นคนกดไม่ทันตลอดเลยครับ
เออ
แต่คือผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีคือแบบว่าคือเขาต้อง ลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็คอยดูในเว็บเขาบางที
อ่า
สังเกตคนอื่นบางทีตื่นมา6 โมงเช้ามากด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับตี 5อะไรเงี้ยครับเขาจะแล้วแต่เจ้าว่าเขาเปิดประมูลกี่โมงอะไรเงี้ย
มีใครแบบว่าสนิทกับเราแล้วแบบฝากให้เราประมูลของเราเองหรือว่า
ซื้อของเราไว้ก่อนไหม
อืม จองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่โอ
ไม่มีครับเพราะว่าเราให้ไม่ได้แล้วก็ให้ได้เท่าที่แบบ
โควต้าของเราก็มีจำกัดเหมือนกัน
โควต้าของเรามันมีจำกัดมันให้ทุกคนไม่ได้
เออ
ทริปญี่ปุ่นหลายคนแซวว่าเออก็เป็นแบบว่าตากล้องส่วน
เออเออกลับมาแล้ว
กลับมาที่นี่แล้ว
ตัว
ใช่
บินกลับไปอีกรอบหนึ่งบิน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ปากีลงสุวรรณภูมิแล้วกลับไปนะกลับไปเดิม
ไปอีกรอบหนึ่ง เออ กลับไปญี่ปุ่นแล้วติดตมบินกลับ
เป็นตากล้องส่วนตัวให้จันจิอ่ะ
นี่
ก็อ๋อก็ช่วยครับก็พยายามช่วยเขาถ่าย
เออคือ
ยากไหมยากไหมเพราะเขาเป็นดาว
ยาก
TikTok เขาต้องมีหลายมุมแล้วมุมต้องได้อารมณ์
เออ
ยอมรับว่ายาก
มุมฟู
ทำไมอ่ะ
มันการถ่ายรูปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
แต่จริงพี่โอก็เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนี่เรากล้องเครื่องอะไรต่าง
เออเลย
ชอบให้เขาถ่าย
ๆออกมากกว่า
เป็นยังไงบ้างเขาความที่เขาต้องการหลายๆมุมมันยังไงบ้าง
โอ้โหมันก็กล้องก็ต้องแบบวางแบบนี้ต้องระยะต้องเท่านี้ต้องงัดแบบนี้นะอะไรนะไม่งัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมุมนี้เออ เออ อืม
แล้วก็ ไกลไปก็ไม่ดี
อ่าไกลไปก็ไม่ดี
ซ้ายไปก็ไม่ work
เออ
ขวาไปก็ไม่ได้
อ่า
อยู่ถ้าเหลือที่ข้างบนมากไม่ดี
อ่า
เออ
เหลือข้างล่างมากไม่ได้
เออ
อ่าพี่อยากเห็นรูปนั้นแล้วนะว่ามันเป็นยังไงไอ้ที่มันมีองค์ประกอบเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยมีรูปเขาอย่างเดียว
เออ
เออ
อันนี้คือเป็นลักษณะของการบ่นหรือปลดทุกข์หรือยังไงอ๋อเล่าให้ฟังนะ
เล่าให้ฟัง
มันถ่ายยาก
เออ
มันต้องใช้ skill
อ่า
มีจิไหมมีจิไหม
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นเออพี่ก็แบบเออมันแบบอืม
เออเวลาเราถ่ายให้ปุ๊บเขามีจิไหม เนี้ยมีไหมมีไหม
ยังไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้
จิอ๋อเหรอ
มีตลอด
แล้วเรา
แล้วเราทำไงอ่ะ
ผมถ่ายไม่ดี
แล้วเราทำไงพี่โอเอาได้ถ่ายใหม่เลยหรือยังไง
ผมก็พยายามแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้รูปที่ถ่าย
อ๋อ
ผมพยายามละกดหมดแล้วแล้วก็มุมตามที่เขานี่เขาไม่ใช้
อ้าวแต่โอ้เคยบอกว่าเขาสวยทุกมุมอยู่แล้วทำไมมันถึง ไม่ถูกใจเขา
ถูกใจเขา
อืม
มันมีมุมที่ต้องมันต้องเป็นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
มุมเฉพาะ
ใช่
อืม
เขาจะ พูดว่าไงอ่ะคือเขาจะมีที่มุมของเขาหรือว่า
อ่า
ปริมาตรของเขาในการถ่าย
อ่าอ่า โอ้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
จริง
เคยศึกษาไหมถึงขั้นแบบ ไปเอาแบบเรียนถ่ายภาพจริงจังเลยอะไรเงี้ย
สวยของเรากับสวยของเขามันต้องแบบไหน
เออ มันจะต้องแบบไหนเฟรมไหนอะไรเงี้ย
ของผมเอาเห็นว่ามีครบมีอะไรแค่นั้นก็พอแล้วอ่ะใช่
พอแล้ว
และเขาเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เหมือน
เออและ
เออ
แต่ต้องยอมรับเขาถ่ายสวย
อากาศร้อน และอากาศร้อนที่ญี่ปุ่นมันมีผลกับเราสองคนมาเวลาถ่ายแล้วแบบไม่ได้สักทีไปเหอะ
อ๋อ
มี
อืม
อืม
พอร้อนมาก
เออแสดงว่าทริปนี้ก็คือร้อนเลยสู้อากาศ
ใช่ สุดๆครับไม่เคยไปญี่ปุ่นตอนร้อนเลย
อืม
อืม
ได้นับไหมคะทริปนี้กดไปกี่รูป
อะไรล่ะ
ได้นับมาแบบ
กดไปกี่ลูก
ถ่ายให้จันจิไปกี่
อืม
โอ้โหเยอะครับเป็นหมื่น
โอ้โห
ได้ใช้กี่รูปได้ใช้กี่รูป
ไม่กี่รูป10 รูป
ใช้ลูกแรก
ในไอจีจันจิก็คือฝีมือโอไหมคะเนี่ย
อันไหนฮะ
ถ้าลงไอจีจันจิคือฝีมือโอไหมคะ
เออ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เอาเหรอ
ฝีมือเขาล้วนๆ
เออ
ครั้งหน้าถ้าต้องไปด้วยกันอีกมันจะต้องเตรียม skill ในการถ่ายรูปยังไง
เตรียมตากล้องไปเลย
จ้างแต่ เออแม้
ก็คือไปส่วนตัวเขาไปเลยเราไปนั่งรอในคาเฟ่อะ
ใช่ ผมไปเดินเล่น
เพราะหลายคู่แก้ปัญหาด้วยการใช้ตากล้องจ้างตากล้องไปเลยจบ
ใช่แพงนิดนึงแต่ผมว่าอยู่จบ
เออ
ให้อยู่กับเขา
อยู่กับเขาไปเลย
เออสบายใจแล้วด้วย
สบายใจ
เอออาทิตย์นี้เขาบอกว่า จันจิคือแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้หรอพี่โอต้องคอยแบบประคับประคองต้องดูแลตลอด take care หรอ
ใช่อากาศร้อนเป็นลม
อ๋อเหรอเป็นลมเลย
ใช่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรมัน heat stroke หรืออะไรพี่โอ
มันไม่ถึงกับ heat stroke
ผีจริง
อากาศมันร้อนไง
มันร้อนร้อนมากมันร้อนมาก
เออ แล้วเขาเป็นลมเลย
เขาไม่เป็นลมเขาก็แบบว่าต้องค่อยๆอ่ะค่อยๆเดิน ต้องกินน้ำตลอดเดี๋ยวขาดน้ำอะไรเนี่ยพี่ผมพูดไปเรื่อยแล้วนะ
อ๋อ เออ อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เอาดี
เมื่อกี้พี่โอบอกเขาเป็นลมอ่ะก็คือเรื่องจริงไหมหรือว่า
ไม่เป็นลมเขาก็แค่เหมือนแบบ
แค่ เพลีย
take care ใช่ผมก็ต้อง take care
ๆอ๋อ
ๆโอ้ ทำหน้าที่เป็นแฟนที่
กลับมาที่ลาบูบูอีก
แต่
บอกว่า
เบลก็วันนี้ส่งไปสิลูก
กลับมาลาบูบู
คอลเลกชันโอถึงมือลิซ่าแล้วด้วย
เออ
เอ
ที่มีลิซ่าถ่ายลง
อ
ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมเออจริงๆมันรู้สึกยังไงบ้างที่แบบคอลเลกชันเรา มันเป็นคอลเลกชันบุญเนาะแล้วมันก็ ถึงมือลิซ่าแล้วด้วย วันนั้นเรามีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ลิซ่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับแบบว่ารู้ว่าน้องเขาชอบพวก art toy อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่น้องเขาชอบตัวที่เรา
เออ
ของเราด้วย
อ่า
แต่เห็นคุณแม่เขาก็เป็นแบบคนเก็บคอลเลกชัน
ใช่ครับแม่น่ารักมากแล้วแม่ก็เก็บของพวก art toy ด้วยเหมือนกัน
เออ ได้คุยกับแม่น้องว่าอะไร
แม่ก็มีลาบูบูของแม่เหมือนกัน
แม่ก็มีลาบูบู
แม่มีลาบูบู
เออ ก็เรียกว่ามันเป็นแบบว่า art toy ที่คิดไปทุกคนละ
ครับก็ดีใจครับก็เป็นอะไรแล้วก็เรามีโอกาสได้ไปร่วมกับเขาด้วยก็ดีใจ
อ่า
นี่ราคาก็พุ่งไปอีก
อะไรนะอะไร
ยังไม่